เห็ดที่เราหามาได้
วันนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อย
โอ้ย
ก็งามอยู่
ในเห็ดข่อยนำละนั่นรอบแรกๆ นะ มันก็งามนะเห็ดนะ มันว่ามีเลือกเห็ดไข่ไว้ ตับ นี่ของอาร์ตี้บ่
อันนี้ของไปหาเมื่อกี้นี่แหละ เทโล นี่ อันนี้คือเห็ด เห็ดเจ้าปู่เนาะ อันนี้นะ <laughs> คือว่าสองเฒ่านี่ก็หมานอยู่พี่น้อง บ่ได้เห็ด นี่
มีดเด้อสะ
พูดละ มาทุกคน มาซ่อมเห็ดกัน โอ้ย ตัดขา เพราะว่าบาง
หน้าให้มันยาวขลาดอยู่
บ่ได้หลาย ตัดลงนี่เลย ใส่ได้ลง เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง สะออนเห็นบ่ ว่า โอ๊ย เสียงดัง สองเฒ่าว่าสิบ่หมานกะหมานอยู่พี่น้อง กำลังสิล้าง กำลังสิทำความสะอาดก่อนพี่น้อง คือเห็ดหน้างัวนี่มันเปื่อยเนาะ จะสิเลือกไว้บ่เห็ดไข่นี่ หึ บ่ เลือกไว้บ่เห็ดไข่นี่ เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อน เห็ดถ่าน เห็ดข่า เห็ดดิน เห็ดรวม สมปีพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ มื้อนี้สองเฒ่าก็ได้ เห็ดถ่าน กำลังต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำไว้
ตอนเก็บไปงามงามในตอนเช้านี่เลย
ใส่กันหรือเปล่า
เห็ดข่าใส่เลย เห็ดละโงกเลย
ใส่เลย เห็ดหน้างัว
เดี๋ยวว่าเห็ดละโงกนี่ไว้
โอ้ย เจ้าก็ได้หลายบ่เห็ดละโงกกันนะ มีซีโน่อยู่นะ ตัดเอาแข้งเอาขามัน ดอกเฒ่าดอกหนุ่มมันแล้วก็ไปปลูกไว้อยู่หลังบ้านแม่นางตุ้ยๆ คือเก่า
มีแต่เอาไปปลูก
เอามัน
ส่วนแม่นางตุ้ยๆ กินข้าวนำกะบ่แล้ว ตาหันหลับลงหลับลงเลย แม่นางกินนอน
เราเมื่อย มื้อนี้นั่นแหละไปแล้วเมื่อย
เมื่อยจังได้ เมื่อคืนนี้ก็ไปเยื่องอันเห็ด เยื่องกบ
หากเห็ดอันนี้นะ อยู่ในดอนตอนนั้นกำลังพ่น
หนังวัว
เอ้า นอนน่ะ
สร้างมันอันนั้น
หักสร้างมันอัน เกิดมาแล้วเฒ่าโลดนะ
โอ้ย
เฮ็ดทานเหรอ
มัน
ฮ้อนพี่น้อง ไปหาเห็ดกับอาร์ตี้ เฮาก็มา
ไปหา เจ้าได้ ค่อยได้ ค่อยได้เลย
ไปหาอยู่ในอันดอนฮอนี่แหละ
เอาก็หาก็มาบ่รู้ว่า
ใช่ มันก็มารอบสองบ่เฮ้ย
มาหาเห็ด
ห้องก็มาบ่
เอาวะ
กูเลย โอ้ย เข้าไปลุดๆๆ อยู่เดี๋ยวนี้เลย
เขายังไปอยู่หาเห็ดก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ไหวแล้ว
เบิ่งในเห็น
ไม่ได้ในหัวจะปูนนะ ใส่ค่าในเรื่องไว้บ่
เห็ดค่ะ ได้แต่สองดอก
ค่าจะดอก แต่ว่าเห็ดหน้าแหละนะอ่อนนี่ก็ยังน้อยยังงามอะไรนี่ ฉันว่าคนมื้ออื่นนี่สิบ่หลายปานใดเนาะเฮ้ยเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้ มื้อว่า เพราะว่ามื้อนี้กับมื้อวานนี้
โอ้ย มื้ออื่นเขาก็โอนนำเฮ็ดเขืองห่อข้าวห่อ
แม่น ห่อขนมข้าวต้มเด้ ไปบ่เฮ้ยเฮา
ไม่รู้
เฮาบ่ได้ห่อ ฟังเบิ่งเขาเอื้อย จักว่าห่ออยู่บ่จัก เฮ้ย อันนี้นะ เห็ดอันนี้นั่นมึงเก็บบ่อัด
ไอ้หยัง
มึงคือเห็ดหยัง
ก็เห็ดใหญ่นะ ถิ่มโลดบ่าว
บ่เอา
อยู่ในขางหัวตะปูนั่นอันนี้นะ เห็ดจะใหญ่นะ
บ่เอา บ่เคยกิน
บ่เคยกินจ้า ไม่เอาจ้า
เธอเก็บมาทำไม เธอจะมาฆ่าฉันใช่ไหม
อ๋อ เนาะ งามอีกคันใดแบบนี้นะ ดอกแข็งอันตันอันตันเบิ่ง มันเริ่มเละแล้ว
โย มันจะค่ำแล้วเหรอเนาะ บ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะคล้องมากอะ 10 โมง กินข้าวแล้วพักผ่อน แล้วก็นู่นนี่นั่น เลือกบัดนี้ ตอนเก็บน่ะงาม ตอนมาฮอดเฮือนแหละ
เอา
เฒ่า ตีนกะตัดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบางดอกก็บ่ได้ตัด แต่ว่าบางทีมันก็รีบ ของข้อยในส่วนมากนี่สิบ่ค่อยได้ตัด เพราะว่าทั้งถ่ายทั้งเก็บแล้วมันสิตัดตีนบ่เรียบร้อยนะทุกคน ของเธอแน่ๆ เลยดอก
นี่ของเจ้า
ทิ่มเลย โอ้ มีแต่ขี้ดิน
เห็ดพอเก็บมันมีแต่ซ้ำ ซ้ำ ยังน้อย
อาติ เห็ดถ่านน่ะมันคือซ้ำนี้แล้ว
ถ้าใช่เป็นแบบนั้นก็ยังอยากเก็บอยู่ เข้ามาดอกง่ายๆ เท่าๆ เรา ถ้ามีแล้วเก็บม่วน มันยังแค่
บ่ ใส่ว่าอยากให้มันใหญ่ขึ้นไปจักหน่อย
ใหญ่ก็ได้ ขอยันขอก่อน เขากล่าวก่อนแล้วนี่
นี่ซ้ำนี่ให้แน่ นี่ เนี่ย ถ้าได้เท่านี้ อยากเลือก โง่ โชคโลกเช็คเลข บ่รู้ว่าอามาลาเพิ่นไปอันพ้อผู้บ่าวทางใด แต่ว่าได้เฮ็ดอัน ติดกระต่ามาเคาะ เพิ่นไปหาอยู่ไสเด้
คือสิแม่นทางเนาะ ควายดอน
ทางน้องควายดอนนะ เหนื่อยแล้วเนาะ ไปกับสาวลอย
สาวลอยบ่ออย
เฮ็ดละโงกลงนะ ของน้อง
งามอยู่ แต่ว่าไส้มันน่ะ ทางในมันน่ะ เบิ่งดีกว่า หามาแล้วก็มาลา โอ้ย เละ
สะออนเห็ดบ่ ปีนี้เห็ดออกหลายอยู่นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปทั้งเช้าทั้งแลงพี่น้อง ไปแต่ตอนเช้า เมื่อยจ้ะ ไม่ไหว
เอฟซีบ่เอาแป้งมันใส่ แป้งมันล้าง
แป้งมัน เปลืองแป้งอีกแล้ว
อู้ เห็ดอิหยัง เห็ดไข่
เห็ดไข่หินบ่ อันนี้เรียกเขาเก็บในอัน ในนะ มองเจ็ดจุดริมน้ำ โอ๊ย นั่งเล่นน้ำอยู่ก็เก็บ เอาแล้ว เก็บไข่ก่อน ไป ขึ้นมากัน สิพากันไปล้างนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตัดขาก่อน เฮาสิต้มน้ำร้อนลวกเอาเลยพี่น้องนี่ ตอนนี้กำลังต้มน้ำร้อนอยู่ บ่แม่นมันเดือดแล้วบ่ น้ำบกนะ นี่ปลูกหลังบ้าน
เจ้า
เอ้า แต่ตอนเอามามันบ่ได้อันนั้น ตอนเอามามันยังสวย เอาไปตาก คือว่า ยังงงอยู่
ก็ค่อยเก็บอยู่ใน
ไม่ใช่
ในเห็ดละโงกอัน 46 ดอก
อ่ะ มันคือออกซะ
จากในเงา
อันนี้แม่นเห็ดอันนั้นอยู่อ่ะ
เห็ดหาด
เห็ดหาด เฮ้ย เห็ดอะไรทุกคน เนี่ย มันเป็นก็คือเห็ดข่า เห็ดนี่แหละ เออ เอาบ่เอาก็ยัง คือสิบ่แซ่บ เห็ดมื้อนี้ก็มาดอกน้อยกระป๊อกกระแป๊ก ก็ยังงามอยู่นะ มื้ออื่นก็สิได้อยู่ เพราะว่าดอกมันยังน้อยๆ ปลอดไปเลย บ่ได้สะออนนำหมู่บ่ บ่ได้เก็บเลยจ้ะ
เก็บไปแล้ว
นั่งลวกกินแล้ว นางก็ไปหาเห็ดอยู่ดอนหอ ลิบเข้าไป ได้น้อยหนึ่ง เขาเข้ามาซ้ำคือบ่ได้
ได้ใส่
เศร้า
มีแต่ฟ้าวจะไปทางอื่น
เขาก็ได้ดอนหอประมาณสองสามดอก เดี๋ยวไปทางอื่นไปขึ้น โคกง่ายเป็นตะคือว่ะ สาเหตุสาวลอยเก็บค่ะว่า ดอกน้อยๆ กระป๊อกกระแป๊ก ที่จริงนะเห็ดนี่ถ้ามันออกเข้าไปทั้งเช้าทั้งแลง คันหัวมันออกโลดนะ แต่ว่าเฮาแบบบ่ไหว ซึ่งเราจะมาล้างพี่น้อง
เกิดได้จ้ะ
เอาลงโลดเอา น้ำฮ้อนลวก หวดให้มันถืกเบิด โอ้ย
จะบ่ซาเกินไป
โอ้ มันก็มุ่นแล้วเย้แล้วนั้น ออก ที่เฮาลวกบ่แม่นลวกย้อนหยังเด้อเฮ้ย ลวกย่านมันแตก
อ้าว เดี๋ยวมันให้กระเปื่อย แต่ว่ามันถืกฮ้อน
บ้าเหรอ มันก็จะอ่อนอ้วยๆ ลงไปเลย เอาเกลือนี่
ง่าย
เกลือล้วนๆ เกลือล้วนๆ มันยังอยู่บ่ร้อย เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ปิดให้อยู่บ่ได้ก้อนเดียวนี่
ถ้าเอิ้นเต่าตัวนี้นะบ่ตั้งบ่เฮืองอีหลีใด
มันมีดู
มันแล้วมันเปลืองถ่าน
มาพี่น้องมาล้างเห็ด
ได้แล้ว
เด้อทุกคน
สวัสดีเด้อ เห็ดอันนี้ก็ใหญ่เกินไปเหลือเกิน
โอ๊ย เดี๋ยวค่ะนี่พี่น้อง น้ำอุ่น
แต่คำว่าน้ำอุ่นเนาะ
อ่ะ กระจกอยู่รัวๆ อยู่ เออ
ฮ้อนตัวใดแห้งก็มาเล่นน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ชั่วโมง 260
เป็นจังใดพี่น้อง ช่วงนี้ คือเงียบเหงาแต่เด้
ไปทางใดเบิด
ไปทางใดเบิด คือบ่พากันเบิ่งคลิปสู่ข่อยเนาะ
ช่วงต้นเดือนแล้วพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่พี่น้อง เมาแต่งานบ่ เลยนะได้
ช่วยเบิ่ง
โอ้ ฮ้อนเลยบ่สู้
ฮ้อนในแซ่ว่าฉันคือจกอยู่รัวๆ อยู่
ถือ โอ้ ตัวนี้เย็น ล้างเห็ดละโงกนี่มันล้างยากพี่น้องเอ้ย ติดตั้งแต่ว่าแม่นกาวกาสร้าง
ยากไม่ใช่เด้
เนี่ย แล้วก็ล้างบ่ดีกาหักกากา
เห็ดไข่หินเลยนี่เนี่ย
ไม่ใช่เห็ดไข่หิน เห็ดไข่หินมันจะเป็นอย่างหนึ่ง
น่ะ
เป็นโรคประสาทดอก
น่ะ
ไข่
เห็ดไข่นี่แหละตี ฉันเก็บตั้งหลายดอก คือว่าจะมันไม่ใช่เหรอ เนี่ย หมู่มัน ลืมเลย สารพัดเห็ดพี่น้องมื้อนี้นะ หลายอย่างอีหลี ได้ทุกอย่าง เห็ดละโงก เห็ดนางงัว หน้าแหล่ หน้าเขียว เห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดไข่ เห็ดไข่หิน เออ สารพัดอย่าง เออ จะมาฮ้อนแต่บัดนี้
เห็ดแหด
ใส่เห็ด
เห็ดหาด
เห็ดหาดได้ใส่เห็ดข่า เห็ดนางหัวเจ้านี่ปุลุยอยู่ อันนี้เห็ดเผิงสาดก็ได้สองดอก
สี่
ใช่
นี่
อันนี้เห็ดผึ้งขานกยูงจ้ะ ฝนก็ทำท่า
ครึ่งๆ ไหมจะได้
ตกจนฮอดวันที่ 18
ฮะ เดือนนี้นะ ตาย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  สิได้ซักผ้าบ่ล่ะ นี่
เออ เออ ฮ้านอยู่สวรรค์ เส้นขึ้น คือว่า เส้นขึ้นจากแถวใดแหละ เออ 189,000 จักสิมีหรือบ่ บ่เห็นมันโพสต์ขายแต่หึงก็ได้
ได้แนวนี้ดีพี่น้อง จะไปเลือกเอาบ่
จ้า
เนาะ ร่วมกันเนาะ
เลือกไว้นะ
โอ้โห
ไม่ว่าอยากเลือกดอกงามๆ
จ้า จะสิถามให้ โอ้ย มันบ่มีเงินนี่อยากขึ้นอยู่ มันบ่มีเงิน
มันก็สิ
มันเป็นฟรีไซส์ได้ มันใหญ่เติบได้
น้ำฮ้อนลวกมันก็สิ อันนี้เนี่ยจักหน่อย สำหรับเจ้า มันบ่แตกเนาะ
เออ ตลาดพังน่ะพอดี อยากแต่ของเจ้าน่ะมันน้อย
เปื่อยบ่ได้
เบิ่งเด้
อ่ะ สีหยัง สีนี่บ่
เจ้าน้ำฮ้อนลวกคักอีหลี จนมันฮุบเข้า
แม่น ฟรีไซส์ โอเค โอเค
ได้ไปสามน้ำ น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำสาม ก็ได้อัน จะได้บ่หาด
โอ้ย ไปทางใดเบิดตีนมันนะ
นี่ฮ้อนบ่
โอ้
โอ้ย
บ่แม่นขี้ มันเรียกแห
เก็บเอาในกลางเดิมมันมา
บ้านน่ะเข้มบ่นั่นห่วย
น่ะ
เข้มหอม
เข้มหอมน่ะ
ลงไปเรื่อยๆ
มันเป็นดินแดง
กินดากจ้า กินดากเป็นล้างยากคือสิตายนี่พี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ เขาว่าบ่กล้ากินบ่
เห็ดอันนี้น่ะได้แต่ในนี่ได้
บ่อนอื่นน่ะบ่มี
นี่
บ่อนอื่นน่ะบ่ได้เลยมื้อนี้
เธอดูที่เนี่ยมันกี่ดอกเนี่ย นี่ เนี่ย
หนังงัวหนังเงีย
เออ เนี่ย
โอ้ มันแม่นเบิดเลยแม่น
แม่นเบิดเนี่ย
บ่อนเดียว
Yes sir.
ของละตุ้ยก็บอกละลาย
นี่ก็ตุ้ยกับจุดที่คือกระตา นี่สินะ
ดอนเอ้ย สี่อยากไปเก็บกันอันนี้แหละนี่
นี่แม่นเบิด กับตัวล่างนั่นก็แม่นเบิดนี่ หมู่เดียว โอ้ย หากทั้งหม่องเฮาจอบนั่นแต่บ่ทันออกหลาย หากมันยังสิออกอีกอยู่นี่
เฮาบ่ได้ไปเบิ่งฟังดูเฮาอันนั้นนะ แล้วจะตุ้ยลงมา
มันสิออกอีกอยู่นี่ พวกนี้บางเทื่อนั่นเคลียร์ขี้ดินไปจั่งได้เห็น
แต่ยังเจ้าวันเกิดมาแล้วเน่าทั้งในเนี่ยเนาะ
เน่าเบิด หักแซ่บ ผัดว่า
ก็แล้วฉันบ่เคยกิน
โอ้ย
เคยกินอยู่ บ่จื่อรสชาติมัน อ้าว
เฮ็ดหยังคือสีส้ม
ทิ่มโลด
ทิ่มโลด เฮ็ดจะมาปีจะมาเละ
เฮ็ดอันนี้แหละ เฮ็ดตรงเขาทิ่มได้สองดอก
จักเฮ็ดอีหยังอีหยาเก็บไปเบิด
นี่เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดคืออันนี้แหละ แต่กินได้อยู่
เฮ็ดข่าแล้วมันสีเหลือง
เฮ็ดไข่ ตัวแบบสีตำ
บ่ กระปุกกระปูไว้นี่แหละ เขาก็สิได้เฮ็ดข้าวตู้เย็นกับเทื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตะกี้นั่นหามากะให้เขาเอื้อยเบิด ส่งฟรีอะติ
จ้า
เฮ็ดจั่งใดอยู่
กิน แค่นั้น
กินหยังเฮ้ย
มากินเห็ดนะ กินขมุกขมือนะ
กินเห็ดตัวนี้บ่ แล้วสิได้มาฝากคุณพ่อคุณแม่ซะ
บ่ได้กินอยู่ ฝากกับขัดไก่ครับบ่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอด
กระบาดมือพู้นแล้วเฮ้ย
นี่ได้ลองเกี่ยวข้าวอยู่นะเบิ่ง
อะ เดี๋ยวสิลงเกี่ยวข้าวบ่ มันจะลงน้ำเด้
อ้าว
จะขี้คร้านแบกกระสอบ
ขาดหา เกี่ยวข้าวอันนะให้ใหญ่เฮ้ย
กำลังเงาะเลย
อาทิตย์หนึ่งยังบ่ทันได้อันพอคัน
กำลังเงาะได้น้ำปะท่วมเลย ท่วมม่านซ้ำ
มันสิได้เกี่ยวอยู่บ่ซะ
สิบ่เปื่อยเบิดบ่
มันก็อันนั้นอยู่ น้ำก็ปล่อย ถ้ามันฝนตกมาแบบนี้คือฮอดตายแล้ว เขาก็ มันก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่ามันบ่ได้หลายคือปีแล้วนี่ เขามันละซีดยาฆ่าหญ้ามันตาย ยาฆ่าผือหัวขอดนะ
โอ้ย อันนี้ก็เก็บเอาบ่
เออ เห็ดนั่นแหละ เห็ดดินรังเตะเคยเก็บ
เป็นหยัง
ฉันบ่กล้ากินเห็ด
เอาเห็ดดินรังแตะ
มันเป็นดอกน้อยดอกใหญ่ ตัวนี้มันดอกใหญ่ แนวใหญ่ อุ้ยหมุนจนเบิดละ
อ้าว กับมันมุนคือกันนี่แต่ว่ามันยังไข่มันถึกน้ำอุ่น ยังไข่นะเนี่ย
มันยังล้างยากพี่น้องเอ้ยเก็บมาก็ได้ มันยากแต่บ่อนล้างนี่แหละเก็บมันบ่ได้ยาก
เดี๋ยวเก็บแล้วแล้วก็เวลาล้างก็เฮ็ดนอนหลับช่วย
เอ้าตุ้ยๆเนี่ยดิ โอ้ยไม่มีที่สอดิ นั่นก็ถิ่มเอื้อยแล้ว เจ้าก็ เวลาเฮ็ดออกเจ้าก็บอกแม่เจ้ามา
ดำครับ อ้าว มันเห็นงูแล้ว
เป็นงูเลยดีเลย แต่มันปกติตอกไก่นะ
งูเขียวโดดมาใส่ข่อยโอ้ย
เสียงเปลี่ยนเลย
ตกจู่จนว่า
มันโดดมาบ่
มันโดดลงมาจากกกไม้คอยไปสูนกกไม้ โดดลงมาพระเจ้าว่างาบแข็งข่อย โอ้ยพะโยดตายแท้ตัวบักใหญ่นี่
เจ้าบ่ได้เมียนมันบ่ อากูยเจ้าคือบ่เมียนมัน
ญาติมันก็พอพูดสิไปเมียดมันอยู่
นี่ ในรุ่นเราว่าบ่อยากให้มันคมนะเอานี่ยางนี่มันออกนี่ฮะมันก็บ่คม
โอ้ นั่นนั่นบอก
มันมียางขูดออกรถนี่นะมันก็บ่ได้คมมันคมน้ำยางมัน
เออ
ค่ะนี่
เฮ้ย
ไปโหลด
ขูดอันนี้
เออขูดอันใบมันออกแล้วมันก็บ่คม
นี่เบิ่งไหม
เออ
มีเนื้อซื้อ บ่มีเงิน ซื้อแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อแล้วทุกคน ขูดยางมันออกแล้วก็เจ้าคมเราอ่ะ
นั่นนั่นบอก ขายข่าวที่เฮ้ย
ขายข้าว
ที่เขาเขียว
ข้าวโลละ10-20 บาทค่าละโลละ7-8 บาทเย้
เป็นวางเฮ็ดนาขายข้าวปีนี้
วางเห็นได้
ขี้เพียเข้าอีกแล้ว
เพียก็เข่าเข่าก็ถือโอ้ย
ไปเอามือนี้เอามือนี้มานะเอามานา
อ่ะส่วนเอาไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งข้าว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินนี่กระเทียมลาพักจากก่อนละกันปัจจุบันสุคนพักกำลังเฮ็ดเนาะ อยู่บ้านแม่นางสิไปจังสิใดอะไรยังไงก็จังว่ากันอีกทีนึงเนาะหอดหน้าบอหรือสิหอดไซ
นะจ๊ะ
อืม
โอ้ย